ตอนนี้นะครับโค้ชบียืนอยู่ที่กวางโจวประเทศจีนนะครับและข้างหลังที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นตลาดที่เขาขายส่งออนไลน์กันนะครับผมเนี่ยถ้าเรามาตลาดนี้นะครับเราจะเห็นป้ายเนี่ยพวกนี้นะครับเห็นไหมครับแล้วเรานะครับเอาโทรศัพท์ส่องที่ QR code นะครับหรือที่เว็บไซต์ที่เขามีแปะไว้ได้เลยนะครับผมแล้วมันก็จะขึ้นหน้าร้านอย่างนี้เขาโชว์นะครับนี่คือการช้อปปิ้งมิติใหม่นะครับเรามาถึงหน้าร้านเขาแต่เราจะไม่เห็นอะไรนะครับแต่เราสามารถเอาโทรศัพท์ส่องแบบนี้นะครับแล้วเราก็เลือกแบบจากในมือถือครับแล้วพอเรากดสั่งนะครับออเดอร์ก็จะกระเด้งที่ร้านเขาแล้วเราก็จะได้ของเลยครับผมหรืออย่างร้านนี้นะครับเนี่ยสมมุติว่าร้านนี้นะครับโค้ชบีเห็นเขาแพ็คกันของเยอะแยะมากเลยเนี่ยอยากรู้ว่าเขาขายอะไรนะครับเราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะครับแล้วก็ส่องไปเลยครับเขาจะมีเขียนไว้นะครับแล้วเราก็จะเห็นนะครับเขาจะมีแคตตาล็อกอย่างนี้ให้เราเลือกแล้วก็กดสั่งตอนนี้นะครับออเดอร์เขาก็กระเด้งแล้วก็รับของไปได้เลยนะครับผมแบบนี้ก็เท่ดีเหมือนกันนะครับผมถ้าเกิดใครอยากมากวางโจวนะครับอยากมาแหล่งแบบนี้นะครับมาเปิดหูเปิดตามากับโค้ชบีได้นะครับรอบต่อไปเมื่อไหร่ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินโค้ชบีได้เลยนะครับผมถ้าสนใจนะครับอยากมาทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินโค้ชบีได้เลยตอนนี้นะครับทริปมาจีนโค้ชบีมี 3 แบบแล้วนะครับผมคือ 1 มากวางโจวนะครับ2มาอี้อูนะครับและ 3 ครับผมมาอี้อูบวกกวางโจวจบครบหมดในทริปเดียวเลยผมและการมาจีนกับโค้ชบีนะครับไม่ใช่สอนให้คุณแค่มาทัวร์มาซื้อของอย่างเดียวเท่านั้นนะครับใครมาจีนกับโค้ชบีโค้ชบีจะสอนแถมฝั่งขายให้คุณไปด้วยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการสอนยิง ad Facebook นะครับสอนขายของบน TikTok นะครับและไฮไลท์สำคัญนะครับสอน TikTok แบบเจอตัวจับมือทำวันเดียวจบทำเป็นเลย ถ้าไม่เป็นไม่ให้กลับบ้านแถมให้คุณไปด้วยนะครับเรียกว่าคุณเป็นทั้งฝั่งซื้อและฝั่งขายนะครับจบครบในที่เดียวถ้าสนใจทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินโค้ชบีเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับ
ก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผม
โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์